สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเส้นทาง แถวพระราม 9นะครับ เส้นทางมื้อนี้ก็คือสิออกจาก จุดเริ่มต้นจากแพร่กษา ก็ไปเข้าคลองขุดนะครับ แล้วก็แล่นตรงไป เส้นกิ่งแก้ว แล้วเราก็ไปเข้าเส้นบางนานะครับ แล้วค่อยวนกัน วงแหวนรอบนอก แล้วก็ไปตัดเข้าพระราม 9นะครับ ไปกันเลยครับ ครับเส้นที่เราแล่นไปเนี่ยครับเป็นถนนแพร่กษานะครับ ด้านซ้ายมือก็ไป เข้าไปตำบลแพร่กษาใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ตรงไปเรื่อยๆ ทางฝั่งขวามือนี่ก็สิเป็นทางเข้า นิคมอุตสาหกรรมแพร่กษานะครับ เป็น เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ ตอนนี้เราก็แล่นมาฮอด หน้าแถวๆบ้านเอื้ออาทรแพร่กษา2เราก็แล่นตรงไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ความเจริญกำลังเข้ามาเต็มเลยครับ แต่ก่อนบ่อนแถวๆเกือบเราสิแล่นนี่เกือบเป็นคลองน้ำนะครับเขาเอาดินมาถม ให้มันเป็นถนนนะครับ ความเจริญสองข้างทางตอนนี้ก็ เริ่มกระจายกัน ออกไป ทุกหย่อนย่านนะครับ ตอนนี้เราแล่นไปเรื่อยๆ ครับข้างหน้าเรานี่ก็สิเป็นตลาดเพชรอารีนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เจริญขึ้นหลายนะครับมีทั้งโลตัสมีทั้งบิ๊กซีเซเว่น เนี่ยซ้ายมือเราเนี่ยครับ ของกินก็เยอะแยะนะครับ ผักผลไม้เต็มไปเบิดนะครับไผอยู่แถวๆบริเวณนี้ก็ เข้ามาเลือกซื้อหากันได้นะครับผลไม้สดๆ ตอนนี้ก็ข้างหน้าเรานี่ก็สิเป็น สามแยก เราสิเลี้ยวซ้ายไปนะครับ สิเลี้ยวซ้ายออกไปแล้วก็แล่นตรงไป พู้นแล้วกิ่งแก้วนะครับ ส่วน ทางด้านหลังเรานะครับที่เรามาเมื่อกี้ที่หมายถึงเส้นตรงนะครับ มันก็สิแล่นออกไปทางวัดตำหรุนะครับ แล้วด้านขวามือเรานี่ก็ มันสิเป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำยาวไปพู้นล่ะครับ แต่ก่อนมีแต่ป่า เขาเอิ้นหยังเป็น ธูปฤาษีนะครับ ตอนนี้กำลังจะมีพวก เป็นเขาเอิ้นหยัง เป็นอาคารพาณิชย์ครับเริ่มขยับขยายเข้ามา สองข้างทางนะครับ แทบ ต่อไปเนี่ยแทบสิบ่มีบ่อนว่างแล้วนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆ จากนี้ไปฮอด บางนาก็น่าอยู่ประมาณจัก 3-4 กิโลน่าสิครับสิได้ครับประมาณนี้ล่ะครับ ครับไกลพอสมควรอยู่ ลาดกระบังนะครับไป เราตรงไปนี่ เป็นเส้นกิ่งแก้วแต่ว่าตรงไปลาดกระบังก็จะออกไปพู้นล่ะครับ แต่เราบ่ไปฮอดพู้นดอกครับไปฮอดแค่ ถนนบางนาเราก็สิเลี้ยวซ้ายไป ก็มื้อนี้ก็ถือว่า รถบ่ค่อยติด แล่นแบบสบายสบายนะครับตอนนี้เราขึ้นสะพาน เพื่อสิข้าม ถนน หยังถนน เทพารักษ์นะครับ ส่วนนี้สิไปสำโรงเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับเนาะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันด้านล่างเนี่ยมันสิเป็นสามแยก เป็นสี่แยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปสำโรงเลี้ยวขวาไปทางบิ๊กซี ไปทาง เคหะสมุทรปราการนะครับตรงไปเคหะบางพลีบ่ผิด เราก็สิตรงไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันเป็นสะพานข้ามถนนแล้วก็ข้ามคลองอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มันก็เลยเบิ่งสะพานเป็นออกยาวๆนะครับ ก็สะดวกดีครับเราติดไฟแดง เราขึ้นทางเทิงเลยครับ แล่นตรงไป มันก็สิไปลง ถนนที่ไปเชื่อมกับ บางนานะครับ ตามปกติแล้วอะถ้าเราลงไปนี่รถมันสิติดหลายนะครับเนาะเพราะว่า จากมุมถนนเนี่ยไปฮอดยูเทิร์นเนี่ยมันก็บ่นะครับรถที่มาฝั่งซ้ายมือนี่ มันก็สิตี เบียดเข้ามานะครับเพื่อที่ยูเทิร์นกลับนะครับ แล้วสิให้รถช่วง เนี่ยช่วงเนี้ยติดครับแต่ว่าตอนนี้บ่มีครับ รถบ่ค่อยติด ตอนนี้เราก็แล่นมาฮอดแถวๆมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับ เนี่ยอันที่เห็นเป็นตึกด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนบางนาเราก็ตรงไปก่อนแล้วก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ตรงไปนะครับลาดกระบังตรงไปนะครับ ตอนนี้ก็ ติดจากแยกพู้นล่ะครับมาฮอดเราเนี่ย คือรถแต่ละคันเนี่ยมันสิแล่นมาเป็น3เลนนะครับ3เลนแล้วแล่นมาบีบเข้าให้มันเหลือ2เลนนะครับบีบเข้ามาบีบเข้ามา เพื่อที่ออกซ้าย เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับแล้วก็เพื่อที่ยูเทิร์นไปอีกทางหนึ่งนะครับ ไอ้อันนี้นี่เป็น อาคารของ มูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับ อยู่ถนนกิ่งแก้วนะครับ ใกล้ๆบางนา นะครับเนี่ย คนแล่นผ่านไปผ่านมา ก็ เห็นได้นะครับตึกใหญ่ครับตึกใหญ่ เนี่ยครับข้างใน เราก็ตรงไปเรื่อยๆครับ แล้ว นี่ครับเป็นมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับ พอสุด กำแพงของมูลนิธิเนี่ยครับ มันสิเป็น เขาเอิ้นหยังอะ ที่เป็นเชียงกงนะครับ พวกอะไหล่รถมือสองเก่าๆนะครับไผต้องการอยู่นี่มีหลายเด้อครับเด้อ เนี่ยสุดกำแพงมันเนี่ยมันสิมีทางเข้าไปแล้วข้างในสิ หลายอีหลีนะครับผมเคยเข้าไปแล้ว เราอยากได้หยังเราไปเลือก รื้อซื้อหาเอา ของอะไหล่มือสองอิหยังครับเป็นของเชียงกงนะครับเนาะเนี่ยๆๆที่รถแล่นเข้าไปนะครับในซอยนี่แหละ หลายไผต้องการก็ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆ แล่นตรงไป แล่นออกมาฮอด ทางเลี้ยวแล้วนะครับเนาะเลี้ยวซ้ายไป ตอนนี้ก็สิเป็นสามแยกนะครับบ่สามารถที่ตรงไปได้เด้อครับเด้อ เลี้ยวซ้ายได้เท่านั้น ก็สิเลี้ยวซ้ายไปครับ เราก็แล่นตรงไปเนาะ ถ้าไปด้านหลังเราน่ะ หมายถึงเส้นตรงอีกนั่นแหละ ไปชลบุรีนะครับ เข้าชลบุรีเลย แต่ตรงไป นี่เข้าไป ฮอดพู้นล่ะครับสี่แยกบางนานะครับ ถ้าแม่นไผสิไป ชลบุรีหรือว่าไปลาดกระบังไปสุวรรณภูมินะครับ เราออกขวาเด้อครับเด้อ ออกขวาเพื่อที่สิขึ้น สะพาน ยูเทิร์นเกือกม้านะครับเพื่อที่ยูเทิร์น ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยบ่อนจะมีป้ายไกลๆนู้นนะครับ ให้ชิดขวาไว้ แล้วก็ เบนขึ้นสะพานไปนะครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ บ่อนรถเทรลเลอร์บ่อนรถสิบล้อเขาวิ่งไปนะครับ ให้ขึ้นไปข้างบน แต่ว่าขึ้นจะตีขวาสุดนะครับนะ แล้วก็ยูเทิร์นกลับ แต่ว่าเรา บ่ขึ้นเราออกข้างๆนะครับ เราเพื่อที่จะไป ขึ้นวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกนะครับ เนี่ยที่มีป้ายสีน้ำเงินนะครับเป็นป้ายทางด่วนนะครับ เราก็สิมา เลนละสองเลนหนึ่งเลนสองก็ได้เราก็ตรงไป เพื่อที่สิไป วนขึ้นวงแหวนนะครับ เส้นหนึ่งไปพระราม 2นะครับ แต่ว่า เราสิออกไปทาง เขาเอิ้นหยังไป ทางสระบุรีหยังออกไปทางพู้นน่ะครับ เป็นเอิ้นว่าวงแหวนฝั่งตะวันออกนะครับเนาะ นี่เราตีเข้ามาแล้ว นะครับเนาะ ตรงไปบางนาเลยครับตรงไป พอเข้ามาเส้นนี้เสร็จปุ๊บเราออกขวาไว้นะครับชิดขวาไว้ ถ้าเข้าซ้ายนี่มันสิออกไปพระราม 2นะครับ มันไปแยกกันอีกเทื่อหนึ่ง ต้องเบิ่งให้ดีนะครับ นี่เราตีออกเลนขวาไว้ ตามรถคันหน้าสีขาวๆไปนะครับ เนี่ยครับบ่ให้บ่เบิ่งป้ายอะครับ มันก็สิมีบอกให้เราบอก สะพานข้างบนก็สิ สานไปสานกันมานะครับ เส้นหนึ่งก็ไป ธนบุรีเส้นหนึ่งก็เข้าบางนาเส้นหนึ่งก็วนขึ้นพระราม 2นะครับ นี่เดี๋ยวเราตรงไปนะครับเนาะแล้วก็ไปวนลอดใต้สะพานแล้ววนขึ้น ตอนนี้มันก็สิแล่นได้อยู่ เลนเดียว เขาสิให้ ใช้ความเร็วช้าๆนะครับเราก็สิวนขึ้นไปนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ เนี่ยวนขึ้นไป เส้นนี้ถ้าไผอยู่แถวๆโซนนี้ก็สิ เวลาเราออกต่างจังหวัดเราก็สิไปเส้นนี้ล่ะครับ ออกไปทางโน่นเด้อทะลุออกสระบุรีนู่นน่ะครับ เราก็วนขึ้นไปเรื่อยๆ พอมาฮอดนี่แล้วเราก็ต้องระวัง รถที่แล่นมาทางตรงนะครับเนาะ เพราะว่าเราต้องเบียดเข้าไปเลนขวา เพื่อที่ ไปอีกเลนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะบีบเข้ามาให้เราแล่นเลนเดียว แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ พระโขนงลาดกระบังเลี้ยวซ้าย บางปะอินตรงไปนะครับ แล้วเราขับรถเราต้องคอยเบิ่ง ป้ายตลอดนะครับเนาะ บ่ซั้นแล้ว พลาดนิดเดียวนี่ตกไกลเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราสิเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ เราบ่ตรงไปเด้อครับเด้อเราสิเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าสิเป็น แยกออกไปทางซ้าย ไปพระโขนงไปลาดกระบังอิหยังไปพู้นล่ะครับ แต่เราบ่ออกซ้ายสุดเราสิออกอยู่กลางๆนะครับ เราสิแล่นอยู่กลางๆ เลนขวาสุดเราก็บ่ไปซ้ายสุดเราก็บ่ไป เราอยู่ประมาณกลางๆเนี่ยครับ ป้ายพู้นนะครับเป็นที่ป้าย เราก็แล่นตรงไปเรื่อยๆ ฝั่งป้ายเป็นสีน้ำเงินเนี่ยจะขึ้นทางด่วนนะครับ เราออกมาทางสีน้ำเงินเราออกมาทางสีเขียว แล่นมาฮอด ช่วงนี้แล้วต้องระวังนะครับจะมีแยกออกไปซ้าย เราตรงไปก่อน เราตรงไปพอ ข้างหน้ามันสิเป็น ลงสะพานนะครับ พอลงสะพานเสร็จเนี่ย เราต้องเข้าซ้าย ต้องคอยเบิ่งนะครับว่ารถเลนซ้ายมันสิแล่นมาเนี่ยครับเลนนี่ มันสิแล่นมาเราต้องระวังดีๆเราสิออกซ้ายสุดนะครับเราบ่ตรงไป ออกซ้ายสุดนะครับ เพราะว่าไอ้ช่วงโค้งนำแล้วก็ ช่วงเลี้ยวนำเนี่ย ต้องเบิ่งดีๆอีกนั่นน่ะครับ ว่าเรามาเนี่ยเราต้องออกเลนซ้ายสุดเลย เพื่อที่ไปตัดเข้าไอ้เส้นพระราม 9นะครับ เลนที่2เลน3เราบ่ไปเราออกซ้าย ถ้าออกเลนขวา มันสิก็ ออกไปทางชลบุรีไปไอ้สนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่เราสิออกซ้าย เราก็แล่นตรงไปเรื่อยๆครับ มาฮอดบัดนี้ก็แต่ต้องระวังแหน่เพราะว่ามันลงเป็นทางลงเนินแล้วก็โค้งนำนะครับ มักสิมีรถ แล่นมาทางจากฝั่งชลบุรีนะครับ รถมาทางตรงก็สิใช้ความเร็วหลายเราต้องเบิ่ง กระจกดีๆนะครับนี่เราก็ตรงไปเรื่อยๆ มื้อนี้ขับรถเราก็บ่มีหยังหลายนะครับ ขับแบบสบายๆนะครับ รถก็บ่ถือว่าติดอิหยังมากมายนะครับเนาะ ขับแบบสบายๆ เส้นทางรถไฟเห็นบ่ครับด้านซ้ายมือเรานี่ มันเป็น เส้นเนี่ย มันไปทะลุออก ที่คลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยเว้าให้ฟังว่า จากนู่นน่ะครับไปถึงมักกะสันนะครับ ที่เราถ่ายอยู่เทิงตึกนะครับ มันสิรถไฟฟ้าแล่นคือมันสิมาจากพู้นน่ะครับมาฮอด สถานี ของเขาอะครับอยู่ที่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนาะครับเนาะ มันสิมาทะลุมาฮอดพี้ล่ะครับ แล้วเราขับตรงไปเรื่อยๆครับ พัฒนาการบางกะปิออกซ้ายนะครับ พระราม 9ให้ตรงไปนะครับ เพราะว่ามันมีป้ายบอกไปตลอดทางนะครับเด้อ แล้วก็เราสิไป หม้องใดหม้องใดนะครับเบิ่งป้ายมันนะครับมันสิมีลูกศรจั่งซี้เราเข้าให้ตรงลูกศรมันนะครับ ตามช่องเลนเขาที่บอกไว้ บางกะปิอยู่ช่องกลางก็ต้องเข้าช่องกลางนะครับเด้อ บางกะปิอยู่ซ้ายเราก็ต้องเข้าซ้ายเด้อครับมาให้เบิ่งให้ลูกศรกับช่องรถที่เราเลนที่เราอยู่อะให้มันตรงกันนะครับ สำหรับ แนะนำคนมือใหม่นะครับ คน ขับรถเก่งแล้วก็ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ก็รถที่ชะลอแหน่จักหน่อยเพราะว่ารถสิบีบเข้ามาอีก จากด้านข้างเข้ามานะครับเพื่อที่จะขึ้น ทางด่วนนะครับ แล้วรถที่อยู่ทางด่วนก็สิเบียดออกไปเข้าเส้นพระราม 9มันก็สิไปเบียดกันอีกมันก็เลยเฮ็ดให้รถติด ยาวออกมาถึงช่วงประมาณนี้นะครับ แต่เราก็ขับรถไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับบ่ฟ้าว ไปเรื่อยๆครับ ขับไปข้างหน้าเราเห็นสะพานบ่ครับ อันนั้นเป็นชั้นที่3นะครับเด้อ ตอนเราอยู่นี่เราอยู่ชั้นที่2มันจะมีชั้นข้างล่างอีกชั้น ระดับพื้นดินนะครับ มี3ระดับ ข้างบนสุดชั้น3นะครับ เราก็ขับตรงไปครับ ตอนนี้เราอยู่เส้นพระราม 9แล้ว ตอนนี้เราก็ลงจากสะพานมาแล้วนะครับ ลงมาอยู่ชั้นพื้นดินแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆ พอไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีป้ายบอกเห็นบ่ครับ มันจะมีบอก แยกอสมทแยกผังเมือง ให้ออก ซ้ายไว้เด้อครับเด้อ ถ้าไปดินแดงให้ตีเข้าขวานะครับ มันจะมีป้ายมันสิแยกป้ายออก เราก็ให้เบิ่งตามป้ายนั่นล่ะครับ ตอนนี้เห็นบ่ครับเนี่ย ทั้งเลี้ยวซ้ายทั้งตรงไปขึ้นสะพานทั้งออกข้างๆถ้าออกขวาสุดนั้นมันสิไป ดินแดงนะครับ เราออกมาทางกลางเราบ่ขึ้นสะพานไป เราสิไปแยกผังเมือง ตรงไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เขากำลังจะมีการก่อสร้างกัน บ้างเล็กน้อยนะครับ แถวข้างในเมืองนี่ก็บ่ค่อยติดปานใด ก็ขับรถแบบยังสบายๆดีอยู่ครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถนนรัชดาแล้วนะครับเนาะ ไอ้ฝั่งขวามือเราน่ะเห็นบ่ครับ มันเป็นตึกฟอร์จูนนะครับ ถนนรัชดาภิเษกนะครับ เป็นห้างบักใหญ่เลยล่ะครับ เนี่ยฝั่งขวามือเราฝั่งตรงข้ามกันครับ เนี่ย ฟอร์จูนนะครับ แต่เราบ่เข้าฟอร์จูนเด้อ เราจุดหมายปลายทางเราคือฝั่งตรงข้ามกัน นี่เราสิเลี้ยวซ้ายเข้าในนี้ครับ อันนี้ก็สิเป็นเซ็นทรัลพระราม 9นะครับเนาะ เราสิลอดใต้อาคารตรงนี้เข้าไป ครับตอนนี้ผมถ่ายอยู่เทิงตึกนะครับ เป็นวิวสวยๆอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพนะครับเนาะ เห็นมันสวยๆผมก็เลยถ่ายออกมาให้เบิ่ง ตอนที่ผมถ่ายอยู่นี่ผมอยู่ชั้นที่ 30นะครับของอาคารนะครับเนาะ เบิ่งเข้าไปมันก็สวยดีนะครับ เห็นมุมสวยๆก็เลยอยากถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะครับเนาะ ก็เลยถ่ายอาคารนี่มุมสวยๆมุมข้างล่างนี่ให้เบิ่ง เพราะว่าจุดที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย มันเป็นโซนของพระราม 9เนาะครับเนาะ มันก็มีตึกราบ้านช่องเต็มไปหมดคือกันนะครับ ช่วงย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพนะครับ มันมีพระราม 9กับรัชดาภิเษกมันตัดกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งพู้นก็เป็นตึกฟอร์จูนนะครับ ฝั่งตรงข้ามฟอร์จูนก็สิเป็นเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ เห็นตึกสวยๆงามๆผมก็เลยถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงขากลับแล้ว ก็คือสิบ่มีหยังหลายเนาะครับ ต่อจากนี้ไปก็คงสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีเวลาไปหม้องใดหม้องใดที่ยังบ่ทันเคยถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมก็สิถ่ายแล้วก็อัปโหลดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ